โยมลองว่าจำข้อให้นี้นะว่าให้ทานก่อนกินโยมว่าตามสามครั้ง ให้ทานก่อนกิน
ให้ทานก่อนกิน
รักษาศีลก่อนออกจากบ้าน
รักษาศีลก่อนออกจากบ้าน
เจริญกรรมฐานก่อนนอน
เจริญกรรมฐานก่อนนอน
อีกเที่ยวหนึ่งนะโยมนักเรียนอายุน้อยต้องว่าสองเที่ยว ให้ทานก่อนกิน
ให้ทานก่อนกิน
รักษาศีลก่อนออกจากบ้าน
รักษาศีลก่อนออกจากบ้าน
เจริญกรรมฐานก่อนนอน
เจริญกรรมฐานก่อน
หนึ่งสองสาม โอ้
ให้ทานก่อนกิน รักษาศีลก่อนออกจากบ้าน
เจริญ
อ่าใกล้จะได้คะแนนเต็มสิบได้สาม เอาละวันนี้เราก็ได้มาปรารภงานวันเกิดของคุณนกนะ Happy Birthday นะงานวันเกิด แล้วก็มีแขกเหรื่อมาร่วมงาน คนมีบุญเนี่ยโยมอยู่ที่ไหน คนมีบุญนะบุญมันนำพา ทำให้เรานั้นทำอะไรได้สำเร็จบรรลุเป้าหมาย วันนี้คุณนกทำบุญคนเดียวไม่พอ ต้องชักชวนมวลญาติมิตรมาร่วมทำบุญ คนมีบุญเนี่ยโยมมองหน้ารู้เลยนะ โยมเคยเห็นบุญหรือยัง โยมอยากจะรู้บุญเป็นตัวอย่างโยมลองหันหน้าไปดูที่โยม ถ้ายิ้มออกมานั่นเนี่ยบุญมันออกโยม แต่ไม่ใช่บุญช่วยนะ คือลักษณะของบุญเนี่ยไปที่ไหนมันได้รับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จิตใจเยือกเย็นนะ บุญทำไปแล้วมันเกิดความสุขใจ วันนี้คุณนกได้พาพี่ๆน้องๆรุ่นพี่คุณก้อยคุณอีทนะ อ่าคุณนกได้มาปรารภทำบุญกัน แล้วก็บุญนี้ต้องมองบุญให้ออกนะ บุญมันเกิดขึ้นที่ไหน บุญมันเกิดขึ้นที่ใจ เราให้เข้าใจว่าบุญมันเกิดขึ้นที่ใจ แล้วก็ต้องมองบุญให้ออก ทำบุญต้องได้บุญใช่ไหม เมื่อบุญเกิดขึ้นที่ใจ ถ้าทำบุญคนเดียวไม่แผ่ส่วนบุญให้แก่คนอื่น เขาเรียกว่าได้บุญคนเดียว แต่ถ้าทำบุญแล้วอุทิศบุญให้แก่คนอื่น เขาเรียกว่าได้บุญสองชั้น จะเรียกว่าดับเบิลบุญมันก็ทันสมัยเกินไปนะ เขาเรียกว่าปฏิทานะใหม่บุญ คือหมายความว่าเมื่อบุญเกิดขึ้นในใจของเราแล้วเนี่ย เราก็แผ่บุญให้แก่คนอื่น วันนี้คุณนกมีบุญ บุญนำพาให้มาเกิดเป็นตัวเป็นตน เป็นคนขึ้นมานะ ชื่อก็งาม นามก็เพราะ แต่ถ้าลงตะไบเพิ่มเข้าไปอีกมันก็จะ นี่คือเรื่องของบุญนะ บุญนำพามาเกิดเป็นคนแล้ว เนี่ยบุญอันเนี้ย มันส่งผลมาเกิดเป็นคนและประการที่สองไม่ประมาทในบุญ คือไม่ประมาทในบุญเมื่อทำบุญเสริมบุญ คนคนนั้นเรียกว่าไม่ประมาท แล้วเมื่อนึกถึงวันเกิดคนที่เราจะต้องระลึกนึกถึงบุคคลที่เราจะทิ้งไม่ได้ก็คือ บุพการีของเรา คือคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ใช่ไหม เพิ่งเสียไป เออ ต้องกรวดน้ำให้ คุณแม่ยังอยู่โทรศัพท์ไปบอก ให้ท่านอนุโมทนาบุญ บอกว่าวันนี้นิมนต์พระมาเก้ารูป แล้วก็ได้ถวายภัตตาหาร พระสงฆ์ก็ฉันอิ่มหนำอร่อยอร่อยกัน บอกแล้วเวลาทำบุญเลี้ยงพระอย่าทำหลายอย่าง มันตักลำบาก
อยากจะให้ฉันทั้งหมดทุกอันครบ
ท่านเจ้าอาวาสด็อกเตอร์มหาเหลาท่านบอกว่าตักไก่ทอดก็ยังปิ้งปลา จากปิ้งปลาก็มากินแกงกินแล้วมันมันตักลำบากที่หลังทำสักอย่าง พระเก้าองค์สักถ้วยหนึ่งก็จะได้แย่งกัน
เอาช้อนให้สักเก้า
อ่าอ่า
สุกี้ไหมสุกี้ไหมคะ
ที่หลังมันต้องนิมนต์สุกี้ยากี้ อ่ายังไงก็ตามนะบุญกับเรา เลี้ยงเรานะไม่คิดหวังเงินหวังทองนะที่เราใหญ่กล้าหน้าบานจะเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเนี่ย ถึงแม้เราตั้งหลักปักฐานตั้งครอบครัวอะไรได้ก็ตามไม่ใช่ว่าเราลำแข้งของเรา พ่อแม่นะเนี่ยทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่ให้มารักษาให้ดี พ่อแม่ให้ชีวิต คนอื่นให้ เขามีหวังผลนะ คนหวังอื่นเขาหวังหวังสิ่งใดเขาต้องหวังผลตอบแทนผู้ชายรูปหล่อ เขาหวังจะไปเป็นแฟน ผู้หญิงนะต้องรูปสวย ถ้าตาปากเบี้ยวตาเขนะ เขา เขาไม่ค่อยมอง นั่นเขามอง